วันนี้เราอยู่กับหัว R-VAN นะครับ R-VAN สีชมพูหัว 24 270 องศา สามารถปรับองศาได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับองศาของหัว R-VAN กันนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับ อันนี้อยากให้ซูมดูข้างบน วิธีการหมุนหัวนี่ง่ายมากเลยนะครับ แค่กดลงไปนะครับ แล้วก็หมุนเห็นไหมครับ ถ้าอยากให้มันมากขึ้นก็หมุนขวาเห็นไหมครับ รัศมีก็จะมากขึ้น นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ มีเดือยอยู่นะครับ มีเดือยอยู่เราอยากให้มันรัศมีน้อยลงนะครับ เราก็หมุนซ้ายนะครับ มันก็จะน้อยลงเห็นไหมครับ ถ้าซูมเอาดูมันก็จะน้อยลงนะครับ พอมันน้อยลงเสร็จแล้วปุ๊บเราอยากเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะเราก็หมุนขวา มันก็จะแรงขึ้นนะครับ โอเคครับตากล้องซูมเอาไปเลยครับ